นะครับก็ฝากไว้อย่าไปบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอย่าไปแชร์อะไรที่มันเป็นเรื่องโกหก ยังมีอยู่นะครับใน Facebook ข่าวปลอมข่าวอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องโควิด ถ้าไม่ได้มีคนติด โควิดก็อย่าไปแชร์คนมันจะตกอกตกใจกัน บางคนก็บอกที่คอนโดนั้นมีโควิดทั้งๆที่คุณยังไม่รู้แน่ชัดคุณก็ไปโพสต์ Facebook คุณก็จะติดคุก กฎหมายคอมพิวเตอร์ก็5ปี ฝ่าฝืนประกาศสอช.ก็อีกเท่าไหร่อีก2ปี 40,000 รวมเป็น7ปีนะฮะ เพราะฉะนั้น ใครก็แล้วแต่นะครับไปฟังข่าวมาบอกที่นั่นที่นี่ติดโควิดคุณไม่มีพยานหลักฐานอย่าไปโพสต์ Facebook โดนทันทีไปก่อนกฎหมายคอมพิวเตอร์โดนไป5ปี ขัดคำสั่งสอช.อีก2ปี 40,000 นะครับ แล้วก็คดีที่ฝ่าฝืนข้อกำหนด พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินติดคุกสถานเดียว นะผมได้สอบถามมาแล้ว จากตำรวจจากเจ้าหน้าที่อัยการต่างๆที่เขาไปยื่นศาลเนี่ย นะครับสอบถามมาแล้วนะครับติดคุกอย่างเดียวครับ กักตุนสินค้าติดคุก นะครับขายเกินราคาก็ติดคุก นะขาย ในราคาสูงเกินสมควรก็ติดคุกครับ นะโดนทั้งกฎหมายควบคุมโรค ติดต่อ กฎหมายคอมพิวเตอร์ แล้วก็พระราชกำหนด นะครับมีโทษจำคุกหมด เข้าใจนะ คอยติดตามนะครับว่าติดคุกติดตารางสถานเดียวอย่าทำเป็นเรื่องเล่น ไข่แพงมากไม่มีขาย แจ้งความเลยครับถ้าพบว่ามีการขายไข่แพง นะครับ นะโกงราคาก็ จำคุกไปก่อนนะ2ปี นะครับนะเท่ากับขัดคำสั่งสอช.นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีหลักฐานก็อัดคลิปอัดอะไรต่างๆแล้วก็แจ้งความตำรวจจับ วันๆนึงก็มี FC แจ้งมาว่าที่นั่นที่นี่มีกักตุนหน้ากากกักตุนแอลกอฮอล์เจลล้างมือเมื่อสักครู่นี้ก็มีแจ้งมาว่าแถวแถว วังทองหลางเป็นร้าน ท้องที่วังทองหลางเป็นร้านที่เกี่ยวกับขายอลูมิเนียมขนาดใหญ่มีคนจีนเป็นเจ้าของมีรถบรรทุก2คัน ขนขึ้นไปบนชั้น4ชั้น5 FC แจ้งมาท้องที่สน.วังทองหลางเป็นร้านวัสดุก่อสร้างอลูมิเนียมรายใหญ่ มีคนจีนเป็นเจ้าของก็แจ้งกันมา
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ